นะสวัสดีครับมาเบิง ชุดประกอบกลองลูกเชือกนะครับ หรือว่าอีเหินนะครับอ่ากะสิประกอบเซตกะสิประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับกลองลูกเชือก นี่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวมีฝาข้างนะครับ มีมีตัวล็อกฝาข้างแล้วก็ถอดฝาข้างได้นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถมีสลักมีสลักถอดฝาข้างได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นชุดนี้นะครับ ชุดที่ถอดฝาข้างได้นะครับ มันจะราคาอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือครบชุดตามนี้นะครับ ก็คือครบชุดพร้อมใส่งานนะครับ แต่ว่าบ่ได้แตะใหม่นะครับ ลูกค้าไปประกอบเองนะครับ อ่าพันหนึ่งร้อยนะครับ พร้อมส่ง เก็บไปทางนะครับ อ่า มาดูชุดนี้ชุดชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เก็บปลายทางกระสีประกอบไปด้วยนะครับ ตัวหน้านะครับ ตัวหน้าตัวนี้นะครับ ตัวล็อกโซ่นะครับ ตัวล็อกโซ่สองตัวนะครับ มีหูสไลด์ปรับได้สามหูนะครับกะสิมาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวที่สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้กันไม้อานะครับ แล้วก็มาใส่ อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อ่านี่ใส่กันไม้อานะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ กันไม้อา แล้วก็จะอยู่ใต้นี่สองอันนะครับ อ่า เอาไว้เวลาเหยียบนะครับเนี่ยครับ เวลาเหยียบมันก็เหยียบง่ายนะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นตัว หูฉลามนะครับ ตัวนี้ครับ หูฉลามสองตัวนะครับจะอยู่ด้านใต้นะครับ อ่าด้านใต้นะครับ หูฉลามด้านใต้นะครับ แต่นี่ผมต่อออกนะครับลูกค้าจะเอาต่อ ก็จะสั่งเพิ่มนะครับ อ่า หูฉลาม สองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวคางนะครับ ตัวนี้นะครับคาง มันก็จะมีด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ อ่า นะครับ ชุดนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดถอดฝาได้นะครับ ตัวนั้นถอดฝาบ่ได้มันก็จะมีน็อต ตรงนี้แล้วก็ข้างใต้แล้วก็ด้านบนนะครับ ล็อกไม้นะครับ อ่า ต่อมาเป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลางสองตัวหนึ่งสองสองตัวนี้พับขาได้นะครับอ่า สามารถพับขาได้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนั้น ขาหลัง เดี๋ยวจะลองพับฝาให้เบิ่งนะครับ มันจะพับพับฝาได้นะครับพับหัวด้านหน้านะครับ นะครับพับฝาได้นะครับ ก็ ชุดนี้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แค่ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเอาชุดตามในกระดานนะครับ อ่า ตามในกระดานนะครับ ชุดประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับบรวมน็อตนะครับ อ่า อ่า ส่วนตัวนี่ก็สิเป็นสกีเนี่ยที่เขาควายนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวที่หลังนะครับ ว่ามัน อยู่แบบใดนะครับ อ่า โอเคครับ สนใจก็กดได้ตะกร้าเลยนะครับ หรือว่าโทร สั่งเลยนะครับ ครับผม